ทุกคน วันนี้คนที่ถามว่า เออ คนที่ก่อนหน้านั้นเขาถามว่า ไม่ไปสักคอนมันจะตายหรือไง วันนี้ก็คือแต่งตัวตรงธีมคอนเสิร์ตน้องแบมเป๊ะ ไม่ได้นัดหมายกันเลยแต่คือแบบพอเห็นแล้วแบบเอออยากถ่ายคลิปให้ทุกคนดูว่าแบบเออธีมแดงดำเป๊ะกางเกงแดงเสื้อดำเออมันครบองค์ประกอบแล้วก็เลยถามว่าไปไหมคอนเสิร์ตไปไหม <laughs> ปะวันนี้ก็คือตรงคอนเซปต์งานคอน Area ห้าสองเป๊ะก็คือแดงดำไปเลยไหมไปเลยไหมปะไปเลยไหมคอนเซปต์เป๊ะเลยนะแดงดำกางเกงคือแดงแป๊ดเมื่อกี้บอกว่าไงนะเมื่อกี้บอกว่าไงนะ
ให้ยืมกางเกงไปเลย
ให้ยืมกางเกงไปเลย
เสื้อ
เสื้อใส่ไม่ได้ <laughs> เพราะมันใส่ไม่โจ้ เป็นไงเธอ <laughs> ล่าสุดก็คือให้ยืมกางเกงเลแล้วนะ ให้ยืมกางเกงเลไปคอนน้องแบมแล้วนะ สีแดง